ก่อนหน้านี้หนูวิดพื้น วันละร้อยห้าสิบอัพอะ
ภูมิใจไหมจ๊ะที่หลายๆคนชมว่าเฮ้ยมันสวยมันแบบมันมามันเกิดมาแล้วที่แม่ให้มามันแบบมันได้โชว์แล้ว
คือแม่ให้มาหนึ่งวิดพื้นทำเองสองเออต้องวิดพื้นนะคะไม่ไม่หนูอะไปหนูอะไปโม้ในทวิตเตอร์มาว่า
เออ
เอ็ม วี เพลงใหม่หนูอะแมนิสนะคะก็แบบว่าขายเพลงใหม่ตลอด
เซ็กซี่เซ็กซี่
แบบว่ามันเห็นอะเป็นแบบว่าช่วงเป็นเห็นเป็นช่วงเต้าว่าเราภูมิใจอะไรเงี้ยอันนี้คือแม่ให้มาล้วนๆนะคะ
เออ
ไม่มีเอาจริงไม่ไม่มีใครมาบอกว่าหนูไปทำมาหลงเต้าขาวหนูแค่อยากจะบอกว่าการวิดพื้นอะมันช่วยจริงๆไม่ว่าจะวิดแบบว่าวิดเอาเข่าลงหรือวิดเอาขาขึ้นยังไงวิดแบบผู้ชายยังไงวิดไปเถิดยังไงนะคะมันเข้าอกเข้าไหล่นมอ่ะมันจะกินนม หน้าอกใช่ป่ะอกบนของเราอ่ะมันจะค่อนข้างกระชับแล้วมันจะทำให้ มันจะดูสวย เราได้มาเพราะวิดพื้นสุดๆหนูหนูก่อนหน้านี้หนูวิดพื้น วันละร้อยห้าสิบอัพอ่ะ
ภูมิใจไหมจ๊ะที่หลายๆคนชมว่าเฮ้ยมันสวยมันแบบมันมามันเกิดมาแล้วที่แม่ให้มามันแบบมันได้โชว์แล้ว
คือแม่ให้มาหนึ่งวิดพื้นทำเองสองเออต้องวิดพื้นนะคะทุกคนเราให้เครดิตเลยเพราะว่ามันร้อยห้าสิบด้วย
เออพี่แจ็คแซวไหมว่าเราสวยขึ้น
นะคะ
พี่แจ็คแซวไหมว่าเราสวยขึ้น
ก็อยากให้เขาแซวเหมือนกันสวยแต่ว่าไม่เห็น
มีแต่พวกพี่พูดใช่ไหม
ใช่หรือ
จบ
แต่ก็ดีใจดีนะคะ เอ้าเราพูดถึง โอเค อะยังไงล่ะ
จะโดนแล้ว
ตั้งกะ
เออ